ไก่จ๋าน่ารักจะตาย น่ารักจะตาย
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครมันเหมือนเสียงคนร้องไห้แต่ภายใต้เจ้าน้ำตาขอบคุณครับเสียงนี้เป็นเหมือนตุลาจึงร้องครวญหาไก่จ๋าหน้าไปไหน ไก่จ๋าเออขอเพียงนั้น เหมือนคนเศร้าเนาะอาการนี้เป็นการอาการขาดแบง ทุกเรื่องซึ่งเงยให้ไหว อาจนี้จะไม่รักใครแค่ไหนจึงผิดวาจา ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่คงร่ำรวยกันใหญ่ ใจอยู่กับเงินตา แต่ไก่รู้ไหมเมื่อยามไก่ยิ้มออกมาหัวใจฉันแทบบ้านอนนองน้ำตาอยู่นาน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 
ไก่จ๋าน่ารักจะตาย
ไก่จ๋าแม้ว่าฉันต้องผิดหวังทิ้งฉันไว้เพียงลำพังต้องลืมความหลังเมื่อวาน เปรียบเหมือนลบรอยชอล์กบนกระดานโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเถิดกะ
ไก่จ๋าน่ารักจะตาย
ขอบคุณด้วย ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ โอ้ เวลาหนึ่งชั่วโมงมันช่างรวดเร็วเหลือเกินเนาะ แป๊บเดียวเองอะ หันมามองนาฬิกาทีไรเศร้าทุกทีเลยเพราะว่านาฬิกาตายอีกแล้ว ไม่น่าเต้นแรงเลยเข็มหลุดออกจากตัวเรือนเนียนก็ตาเลยเนี่ย ขอบคุณมากครับเงินทุกบาททุกตังค์สัญญาสัญญาเอาไว้เลยว่าคืนนี้จะเลิกเฝ้าวงไฮโลแล้วเพราะว่าคืนนี้จะเป็นเจ้ามือเองเลย ล้อเล่น ขอบคุณครับ อย่าขำมากสิครับ มาเล่นคราวหน้าอาจจะไม่ขำนี้ก็ได้ เอาละ ไหนๆก็สนุกสนานกันแล้วนะครับวันนี้ขอจัดแบบบรรยากาศงานวัดงานวัดยาวๆอีกสักช่วงหนึ่งนะเป็นการแดนซ์สนุกสนานกันเอ๊ะใช่หรือเปล่า